สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับเราก็กลับมาเรียนวิชาสังคมศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้ากันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะเรียนบทเรียนที่สี่เรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่น หัวข้อที่สองนะครับบทบาทและหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับแต่ละระดับมีบทบาทและหน้าที่แตกต่างกันดังนี้นะครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับบทบาทและหน้าที่สำคัญ หนึ่ง บริหารกิจการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดให้เป็นไปตามมติสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด รวมทั้งเป็นไปตามกฎหมายระเบียบและแผนงานที่กำหนด สอง เสนอร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมทั้งการพิจารณาลงนามแล้ว ส่งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อพิจารณาอนุมัติและประกาศให้ใช้บังคับต่อไป วิธีดำรงตำแหน่งนะครับมาจากการเลือกตั้ง ผู้ว่าราชการจังหวัด บทบาทและหน้าที่สำคัญ หนึ่ง พิจารณานะครับการลาออกของประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือสั่งการให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพ้นจากสมาชิกภาพ หากสมาชิกผู้นั้นนะครับประพฤติตนเป็นที่เสื่อมเสีย หรือขาดคุณสมบัติตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สอง นะครับสั่งสอบสวนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในกรณีสงสัยว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียในสัมปทานที่ทำกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งทางตรงและทางอ้อมและเสนอความเห็นต่อรัฐมนตรี สาม เสนอความเห็นให้รัฐมนตรีที่รักษาการตามกฎหมายยุบสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สี่ พิจารณาอนุมัติวินิจฉัยชี้ขาดร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด และ ห้า กำกับดูแลการปฏิบัติราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎ และระเบียบข้อบังคับของทางราชการ โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจสั่งสอบสวนข้อเท็จจริงหรือสั่งให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดชี้แจงและแสดงความเห็นเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ วิธีเข้าดำรงตำแหน่งนะครับมาจากการแต่งตั้ง ถัดมานะครับ นายกเทศมนตรี บทบาทและหน้าที่สำคัญนะครับ หนึ่ง ควบคุมและรับผิดชอบในการบริหารกิจการของเทศบาลตามกฎหมาย เทศบัญญัติและนโยบาย สอง มีอำนาจและหน้าที่ตามบทบัญญัติกฎหมายว่าด้วยการปกครองท้องที่ ได้แก่อำนาจเช่นเดียวกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หรือกฎหมายอื่นๆ ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะกำหนดให้ตามที่เห็นสมควร ได้แก่อำนาจที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงมหาดไทย วิธีเข้าดำรงตำแหน่งนะครับ มาจากการเลือกตั้ง ถัดมานะครับ องค์นายกองค์การบริหารส่วนตำบล บทบาทและหน้าที่สำคัญนะครับ หนึ่ง กำหนดนโยบายนะครับ ไม่ขัดต่อกฎหมาย และรับผิดชอบในการบริหารราชการขององค์การบริหารส่วนตำบล ให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ นโยบายแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบล ข้อบัญญัติ ระเบียบ และข้อบังคับของทางราชการ สอง สั่ง อนุญาต และอนุมัติเกี่ยวกับราชการขององค์การบริหารส่วนตำบล สาม วางระเบียบเพื่อให้งานขององค์การบริหารส่วนตำบล เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สี่ รักษาการให้เป็นไปตามข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบล และ ห้า นะครับ ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติและกฎหมายอื่นๆนะครับ วิธีดำรงเข้าดำรงตำแหน่งนะครับ มาจากการเลือกตั้งนะครับสำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ